ทุกสัมผัสของสไตล์ เริ่มที่ Oh My HAAS
One day with Oh My am นะคะ วันนี้เราจะพามาดูมินิคอนเสิร์ตที่ซีคอนค่ะ เปิดมาด้วยของกินเลยนะคะ เพราะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเนื้อย่างนะคะ ซึ่งรสชาตินะคะก็อร่อยมากเลย ส่วนจานนี้ก็จะเป็นจานของทอดนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนดูจากหน้าได้ enjoy สุดๆ ร้านนี้นะคะก็จะมีทั้งกุ้งแม่น้ำกุ้งดองหอยเชลล์คือในราคา สามร้อย กว่าบาทนี่คือคุ้มมากๆค่ะ นี่คือของโปรดเราเองค่ะ ส่วนที่ขาดไม่ได้นะคะ กินข้าวก็ต้องกินหวานค่ะ ซึ่งของหวานร้านนี้อร่อยมาก แต่หน้าอาจจะไม่ค่อย react เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตอนแรกก็งงเหมือนกันว่านี่คืออะไร แต่ว่าสุดท้ายคืออร่อยมาก เรากินเสร็จนะคะ เราก็จะไปดูมินิคอนเสิร์ตกันค่ะ แต่ว่าเราจะไปดูมินิคอนเสิร์ตแบบมือเปล่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องมีของกินเล่นเป็นชานมไข่มุกค่ะ แล้วก็ถึงเวลาดูแล้วนะคะ ไปกันเลย
ใจความเต็มหน้า
ดูคอนเสิร์ตเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า อี พี หน้าจะพาไปไหน บ๊ายบาย